ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กูรูเผยโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าสองกองกลางจากบุนเดสลีการ่วมทีมก่อนตลาดปิด คริสเตียนฟอกนักข่าวฟุตบอลชื่อดังของบิลซื่อในเยอรมันออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังมีโอกาสที่จะคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์กกองกลางไบเยิร์นมิวนิกและมานูโคเน่ห้องเครื่องบรูเซียมึนเช่นกลัดบักไปเสริมทัพ ในห่วงที่ผ่านมาทั้งกราเวนเบิร์ชและโคเน่อยู่ในความสนใจของเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลมานานแล้วแต่การเจรจายังไม่มีความคืบหน้ามากนักหลังจากหงแดงพุ่งเป้าไปที่การล่าตัวมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวีย อย่างไรก็ตามฟอกระบุว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วหลังจากไกเซโดและลาเวียเลือกย้ายไปยังเชลซีซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องหันมาจริงจังกับการคว้าตัวกราเวนเบิร์สและโคเน่อีกครั้งก่อนตลาดจะปิดตัวลง ฟอกกล่าวว่าผมคิดว่าบางอย่างจะเกิดขึ้นระหว่างแรนกราเวนเบิร์สและลิเวอร์พูลพวกเขาจะไปหาเขาแน่นอนเพราะเห็นได้ชัดว่ากราเวนเบิร์สจะไม่มีโอกาสลงเล่นมากนักภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนักเตะยังกระตือรือร้นกับข้อตกลงนี้มากและหลังจากที่ย้ายจากทีมของไกเซโดและลาเวียไม่เป็นผล เขาก็มีโอกาสครั้งใหญ่ขณะที่กลัดบักอยากได้เงินสักก้อนสำหรับโคเน่ดังนั้นมันจึงมีความเป็นไปได้เสมอสำหรับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลกำลังพยายามผลักดันในการคว้าตัวแรนกราเวนเบิร์สมิดฟิลด์จากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายจากนี้ และผู้อยู่เบื้องหลังในการผลักดันและต้องการอยากที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมมากที่สุดก็คือเปปินลินเดอร์ผู้ช่วยมือขวาของเจอร์เก้น คล็อปป์เขาคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังข้อตกลงที่เป็นไปได้นี้เขากระตือรือร้นที่จะดึงตัวกราเวนเบิร์ชมาร่วมทีมมาหลายปีแล้ว และสำหรับในเรื่องการใช้สิทธิ์โควต้านักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกด้วยและนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถดึงตัวเข้ามาร่วมทีมได้โดยไม่ต้องคิดถึงเรื่องโควต้าลงทะเบียนนักเตะแต่อย่างใดเลยอีกด้วยเนื่องจากเขาเกิดหลังวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้กราเวนเบิร์สก็คือผู้เล่นที่กำลังถูกผลักดันให้ย้ายมาสู่ทีมลิเวอร์พูลในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ แอล เอฟ ซี ที วี รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เชื่อว่าวาตารุเอนโดคือตัวแทนของเจมส์มิลเนอร์ ถ้าพวกคุณยังคงจำกันได้สโมสรแห่งนี้เคยมีผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่เคยเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของผมซึ่งเราทำการเซ็นสัญญากับเขาในตอนที่เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนั่นก็คือเจมส์มิลเนอร์หนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและตัวละครที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้พบมาในชีวิตและสำหรับผมแล้ววาตารุเองก็มีส่วนที่คล้ายกันแบบนั้น เชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ได้คาดหวังหรอกว่าย้ายมาแล้วจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบบเด็กอายุ ยี่สิบ ต้นๆแต่สิ่งที่เดอะคอปคาดหวังในตัวเอนโดซังและต้องการอยากที่จะเห็นก็คือความทุ่มเทที่เขามีมันมาโดยตลอดสำหรับอาชีพการงานของเขาที่ผ่านมาและทำหน้าที่ได้ดีในช่วงเวลาที่อยู่ในสนามและได้รับโอกาสตรงนั้น หก เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวาตารุเอนโด วาตารุเอนโดกลายเป็นนักเตะรายที่สามที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับกองกลางรายนี้ นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นย้ายจากสตุตการ์ดในบุนเดสลีกามาเสริมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นที่เรียบร้อย จับตามองเจ้าของเสื้อเบอร์สามของหงส์แดงคนใหม่อย่างใกล้ชิดไปกับเราด้วยข้อมูลนี้ เขามีประสบการณ์สูง เอนโดลงเล่นมากกว่า สี่ร้อย นัดในระดับสโมสร ที่เขาสร้างชื่อกับ สี่ สโมสรอาชีพก่อนหน้านี้ นักเตะวัย สามสิบ ปีเริ่มต้นอาชีพกับโชนันเบลมาเร่ และตามด้วยอุระวะเรดไดมอนด์ในบ้านเกิดของเขา ก่อนจะเริ่มต้นการผจญภัยในยุโรปกับแซงทรีดองในเบลเยียม เอนโดย้ายเบื้องต้นไปอยู่กับสตุตการ์ดด้วยสัญญายืมตัวในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเก้า ก่อนจะย้ายทีมถาวรในเวลาต่อมา และลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบสาม เกมขณะที่เล่นอยู่ในเยอรมนีกับทีมชาติญี่ปุ่น เขาลงเล่นทีมชาติถึงครึ่งร้อยจนถึงเวลานี้ และลงเล่น สี่ เกมในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ผู้นำทั้งสโมสรและทีมชาติ เอนโดรับหน้าที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมหลายครั้ง ตลอดอาชีพของเขาจนถึงเวลานี้ เขาเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิก สองพันสิบหก และเป็นผู้นำทีมชาติชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอเมื่อถูกเรียกตัว เขารับหน้าที่กัปตันทีมสตุตการ์ด หลังจากนั้นภายใต้การคุมทีมของเปเยกริโน มาตาราโซ เฮดโค้ชของพวกเขาในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมที่กัปตันทีมของเราสามารถพาทุกคนไปกับเขา เขาแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่เรายึดมั่น และเป็นตัวอย่างที่จะปฏิบัติตาม มาตาราโซกล่าว ผมเลือกวาตารุเอนโดเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทิ้งที่ว่างให้นักเตะคนอื่นๆร่วมกันรับผิดชอบ เขาสามารถเล่นในแดนกลางหรือแนวรับ เอนโดจะนำความหลากหลายมาสู่ทีมหงส์แดงร่วมกับประสบการณ์มากมายของเขา ในขณะที่เขามักจะถูกใช้งานเป็นกองกลาง ตัวคุมจังหวะเกม เอนโดยังมีทักษะพร้อมสำหรับการยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เป็นหนึ่งในห้องเครื่อง เป็นจุดโฟกัสในระบบของเรา สเวน มิชลินทัต อดีตผู้อำนวยการกีฬาของสตุตการ์ดกล่าว ไม่ว่าเขาจะเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือกองกลางตัวรับ มันเป็นเรื่องที่ดีที่มีเขาอยู่ตรงนั้น และทำผลงาน ท็อปชาร์ตในการเข้าสกัดบอล อีกครั้งที่เอนโดเป็นผู้นำบุนเดสลีกาสำหรับการเข้าสกัดชนะ สอง ฤดูกาลติดต่อกัน เขาทำได้รวม สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และคว้าอันดับท็อปอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง กับ สี่ร้อยสี่สิบแปด ครั้ง เอนโดสกัดชนะ สี่ร้อยสามสิบเก้า ครั้งในฤดูกาลที่แล้ว มากที่สุดในลีกสูงสุดของเยอรมันเป็นอันดับที่สี่ มิสลินทัตยังให้ฉายาเขาเป็นเดอะบอดี้การ์ดและ heartbeat ของทีมสตุตการ์ด เขาอำลาสตุตการ์ดในฐานะตำนาน บทบาทของเอนโดทำให้สตุตการ์ดอยู่รอดในบุนเดสลีกาในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง แปลว่าเขาจะอยู่ในความทรงจำจากกองเชียร์ที่เขาอำลาตลอดไป เขากลายเป็นฮีโร่ในการทำสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้ในเกมชนะ เอฟ ซี โคโลน สองต่อหนึ่ง และช่วยให้ทีมของเขาแซงแฮร์ธ่าเบอร์ลินในตารางผลต่างประตูได้เสีย เอาตัวรอดจากเพลย์ออฟตกชั้น ที่เขากลับบ้านเกิดในค่ำคืนนั้น เขาได้รับข้อความจากเด็กข้างบ้านที่ใช้ชอล์กเขียนบนถนนทางเข้าบ้านของเขา เป็นภาษาเยอรมันว่า ลีเจนโด เขาเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนที่สองที่เล่นให้กับทีมชายของลิเวอร์พูล เอนโดจะตามรอยทาคุมิมินามิโนะที่ย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงในปี สองพันยี่สิบ โดยการย้ายมายังเมอร์ซี่ไซด์ เอนโดจะได้เติมเต็มความทะเยอทะยานของเขาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเคยกล่าวว่ามันไม่ใช่ความลับที่ว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกคือความฝันของผม หากมีความสนใจจากหนึ่งในสโมสรชั้นนำในอังกฤษ แน่นอนว่าผมจะต้องพิจารณา สัมภาษณ์แรกของวาตารุเอนโด มันคือฝันที่เป็นจริงที่ผมได้เซ็นสัญญากับทีมลิเวอร์พูล วาตารุเอนโดอธิบายว่าเขาบรรลุความทะเยอทะยานที่มีมาอย่างยาวนานอย่างไร โดยการเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล หลังจากตกลงเซ็นสัญญาย้ายจากสตุ๊ตการ์ทมาอยู่กับหงส์แดงในวันศุกร์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ได้จับจองเจ้าของเสื้อเบอร์สามคนใหม่ พูดคุยในการให้สัมภาษณ์แรกของเขาในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลทันที วาตารุยินดีต้อนรับสู่สโมสรลิเวอร์พูล คุณรู้สึกยังไงในช่วงเวลานี้ ขอบคุณ ผมมีความสุขมากในเวลานี้ และผมตื่นเต้นมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูล คุณเชื่อหรือยังเมื่อในที่สุดคุณกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วในตอนนี้ มันรู้สึกอัศจรรย์ และนี่คือความฝันของผม มันเป็นความฝันมาตลอดที่จะได้เล่นในพรีเมียร์ลีก และอยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มันคือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผม คุณเล่าให้เราฟังได้ไหมว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเป็นอย่างไรสำหรับคุณ ใช่แล้วมันยุ่งมาก แต่มันรวดเร็วมาก เพราะว่าผมต้องตัดสินใจย้ายในครั้งนี้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผมตัดสินใจ ผมแค่กล่าวอำลาครอบครัวของผม และผมบินมาที่นี่ ผมได้ตรวจร่างกาย และตอนนี้ผมกำลังให้สัมภาษณ์ คุณบอกว่ามันคือความฝันที่กลายเป็นความจริงของคุณที่ได้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งคุณได้ดูลิเวอร์พูลเยอะแค่ไหน ตอนที่คุณเติบโตขึ้นมาในญี่ปุ่น มากๆ ตอนที่ผมยังเด็ก ผมได้ดูพรีเมียร์ลีกกับพ่อบ่อยๆ ผมชอบสตีเวนเจอราร์ด และผมได้ดูบ่อยๆว่าเขาเล่นยังไง ผมได้ดูเกมของลิเวอร์พูลบ่อยๆ ครอบครัวและเพื่อนๆของคุณในญี่ปุ่นมีปฏิกิริยาอย่างไร ผมยังไม่ได้ส่งข้อความให้กับพ่อแม่ของผม แต่พวกเขาคงมีความสุขมาก คุณมีแรงจูงใจมากน้อยเพียงใดที่จะใช้โอกาสนี้กับลิเวอร์พูลให้ดีที่สุด อันที่จริงผมเซอร์ไพรส์นิดหน่อยตอนที่ผมได้รับข้อเสนอ แต่ผมรู้สึกแบบว่าผมยังมีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรใหญ่ใช่ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นความฝันที่กลายเป็นความจริง คุณนึกภาพว่ามันจะเป็นอย่างไรในการเล่นที่แอนฟิลด์ในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรก คุณเคยมาเยือนที่นี่ก่อนหน้านี้หรือไม่ ไม่ ดังนั้นมันจะเป็นครั้งแรกสำหรับผมที่จะได้เล่นที่แอนฟิลด์ ผมแทบรอไม่ไหวที่จะลงเล่นที่แอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูล คุณบอกเราได้ไหมว่าคุณเป็นนักเตะแบบไหน ผมเล่นในฐานะเบอร์หก และผมเป็นผู้เล่นที่เน้นเกมรับมากหน่อย ผมคิดว่าตัวเองสามารถช่วยเหลือสโมสรแห่งนี้ในส่วนของเกมรับ และผมทำได้ดีในการจัดระบบแดนกลาง ผมคิดว่านี่คืองานของผม เรารู้ว่าคุณชอบเข้าสกัดในสนาม คุณคิดว่าคุณจะลงตัวดีกับแผนการเล่นของผู้จัดการทีมหรือไม่ ใช่แล้วผมพยายามจะสื่อสารให้ดีกับกองหลัง และผมมักจะพยายามสแกนจุดตำแหน่งที่คู่แข่งยืน และพยายามเข้าไปหาพวกเขา ผมคิดว่านั่นคืองานของผม คุณได้พบกับเจอร์เก้น คล็อปป์มาแล้วเขาเป็นปัจจัยสำคัญแค่ไหนที่ทำให้เกิดการย้ายทีมในครั้งนี้ สำหรับผมผมมีความสุขที่จะได้ทำงานร่วมกับเขาเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเป็นนักฟุตบอลผมมักจะดูเกมของดอร์ทมุนด์บ่อยๆตอนที่เขาอยู่ที่นั่นและชินจิคังาวะอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมต้องมีความสุขและแน่นอนผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับเขาคุณเคยเป็นกัปตันสโมสรและทีมชาติคุณกำลังรอคอยที่จะนำความเป็นผู้นำและประสบการณ์เหล่านี้มาใช้กับลิเวอร์พูลและช่วยเหลือทีมที่นี่หรือไม่ ใช่ผมหวังอย่างนั้นผมคาดหวังไว้อย่างนั้นผมไม่พูดอะไรมากแต่ผมมักจะแสดงสิ่งที่ผมต้องทำออกมาในสนามและสิ่งที่ผมจะทำเพื่อทีมนั่นคือสิ่งที่ผมมักจะคิดถึงเสมอ ผมทำเรื่องนี้ให้กับทีมชาติและกับอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมที่สตุตการ์ดเช่นกัน ซึ่งผมจะพยายามทำเรื่องนี้กับลิเวอร์พูลด้วย คุณกำลังรอคอยที่จะลงเล่นร่วมกับนักเตะระดับโลกที่เรามีอยู่ที่นี่มากแค่ไหน ผมยังเพิ่งเจอนักเตะที่นี่ สองสาม คนแต่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเจอพวกเขาและแน่นอนว่าผมรอคอยจะเล่นร่วมกับนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่นี่ คุณรู้จักนักเตะคนหนึ่งอยู่แล้วที่นี่นั่นก็คือนาธาเนียลฟิลิปตอนที่คุณเล่นด้วยกันที่สตุตการ์ด ใช่เราเคยเล่นด้วยกันและเราเรียนภาษาเยอรมันด้วยกัน ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาและแน่นอนผมส่งข้อความให้กับเขาก่อนที่ผมจะย้ายมาที่นี่ผมคิดว่าเขาจะช่วยเหลือผมให้เข้ากับสโมสรอย่างรวดเร็ว คุณเป็นนักเตะญี่ปุ่นแค่คนที่สองเท่านั้นที่เล่นให้กับทีมชายของลิเวอร์พูลต่อจากทาคุมิมินามิโนะเพื่อนร่วมทีมของคุณในทีมชาติญี่ปุ่นเขาเล่าอะไรให้คุณฟังเกี่ยวกับลิเวอร์พูลหรือไม่ ใช่เขาส่งข้อความมาหาผมและกล่าวแสดงความยินดีผมขอให้เขาเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับลิเวอร์พูลดังนั้นเราจึงมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณได้สวมเสื้อเชิ้ตเบอร์สามที่ลิเวอร์พูลคุณยังเคยสวมมันที่สตุตการ์ดมันมีความหมายอะไรกับคุณกับเบอร์นี้เบอร์สามคือตัวเลขของผมเพราะว่าผมเคยเล่นเบอร์สามที่สตุตการ์ดและเมื่อผมเล่นให้ทีมชาติญี่ปุ่นด้วยเช่นกันผมชอบเลขนี้ผมแทบรอไม่ไหวที่จะลงเล่นด้วยเบอร์นี้ที่นี่ อะไรที่คุณหวังว่าจะประสบความสำเร็จที่นี่ในขณะที่คุณอยู่กับลิเวอร์พูล ผมอยากจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเรายังเล่นในยูโรปาลีกด้วยในฤดูกาลนี้ซึ่งผมคิดว่าการคว้าแชมป์คืองานของเราและผมอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้ สุดท้ายคุณมีข้อความอะไรที่จะส่งให้แฟนๆที่อ่านบทสัมภาษณ์นี้ ผมตื่นเต้นมากที่ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรแห่งนี้และผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเจอกับคุณที่แอนฟิลด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ